สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบรรการนะครับเกี่ยวกับมุมมองบริการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับ เหยื่อความสำเร็จทางโลกนะและความสำเร็จทางธรรมจากกิเลสตัณหานะครับ เราต้องปอกเปลือกมันออกนะด้วยสติปัญญาที่แท้จริงนะครับนะถึงจะไม่ตกเป็นเหยื่อนะของความสำเร็จทางโลกและความสำเร็จทางธรรมจากกิเลสตัณหา ทั้งหมดทั้งปวงมันเกิดมาจากคำว่าอวิชชาหรือความไม่รู้นะครับ ความไม่รู้โลกที่แท้จริงเป็นอย่างไรความไม่รู้เข้าใจว่าวิถีทางดำเนินชีวิตในโลกที่แท้จริงควรเป็นอย่างไร ควรใช้ชีวิตอย่างไรจึงจะถูกต้องเป็นสัมมาทิฏฐิหรือความเห็นที่ถูกต้องจะนำพาชีวิตให้เจริญรุ่งเรืองนะอย่างมั่นคงถาวรอย่างไรที่ไม่มีโทษภัยในการเดินทางในสังสารวัฏซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ของง่ายนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีนะผู้ชี้แนะนำทางที่ถูกต้องจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าคนส่วนใหญ่นะครับก็จะตกเป็นเหยื่อที่จะมุ่งความสำเร็จทางโลกเราเห็นนะครับผู้คนให้ความนะครับนิยมยกย่องความสำเร็จทางโลกอย่างเช่นนะความมีลาภยศสักการะสรรเสริญนะความมีชื่อเสียงเงินทองความสำเร็จนะใครมีสิ่งเหล่านี้ก็จะมีผู้คนเข้าไปห้อมล้อมนะแสดงความยินดีนะครับได้รับการยกย่องในกันเองนะผู้ใดนะที่ไม่ประสบความสำเร็จเช่นนี้นะเป็นผู้มีทรัพย์สินเงินทองน้อยนะเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงน้อยนะเป็นผู้ที่ไม่ประสบความสำเร็จนะทั้งทรัพย์สินเงินทองชื่อเสียงลาภยศตำแหน่งนะผู้คนก็ไม่ค่อยความสนใจนะจะมองดูถูกด้วยซ้ำไปมันด้วยค่านิยมแบบนี้นะครับนะด้วยทิศทางนะที่คนส่วนใหญ่กำหนดไว้แบบนี้นะจึงทำให้ผู้คนจำนวนมากนะครับแข่งแย่งแข่งขันนะพยายามจะชิงนะให้เกิดความสำเร็จทางโลกกับตนเองนะทำให้ตนเองเป็น somebody นะครับเป็นใครสักคนหนึ่งบางคนถ้าทำได้ถูกต้องนะครับก็ดีไปนะไม่ทำสิ่งที่ผิดศีลธรรมนะไม่ใช้กิเลสตัณหานำหน้านะแต่ใช้ความภาคเพียรพยายามนะใช้ความอดทนนะครับใช้สติปัญญานะทำเพื่อประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นนะครับแล้วประสบความสำเร็จมีทรัพย์สินเงินทองนะครับมีชื่อเสียงเกียรติยศสิ่งนั้นในทางพุทธศาสนาก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่าสิ่งนั้นชอบด้วยศีลธรรมนะดำรงชีวิตนะก็เรียกว่าเหมาะสมนะถูกต้อง ถ้าเราพูดภาษาง่ายๆก็คือมีเหมือนไม่มี เป็นเหมือนไม่เป็นนะไม่ได้เกิดจากความอยากได้อยากมีอยากเป็นของกิเลสตัณหา แต่เกิดจากการใช้สติปัญญานะในการขนขวายตั้งตนชีวิตตนเองนะครับให้อยู่ในความไม่ประมาท จะได้นำพาชีวิตตนเองและครอบครัวให้ตั้งหลักมีความมั่นคงอยู่ได้นะประสบความสำเร็จนะมีทั้งโภคทรัพย์นะครับทรัพย์สินเงินทองนะที่จะพึ่งพาตนเองได้ ในขณะนั้นเองนะครับนะก็จะมีอริยทรัพย์นะหรือว่าบุญกุศล นะครับนะมี สิ่งที่จะเป็นเสบียงนะติดตัวต่อไปในภพชาติต่อไป นะครับก็คือการที่ได้ลงมือฝึกฝนปฏิบัติจิตนะฝึกฝนจิตตนเองนะให้อยู่บนวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการ อยู่บนเส้นทางทานศีลสมาธิปัญญา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไม่มีผู้นำทางนะครับบางทีชีวิตเราก็เหมือนติดอยู่ในป่า อยู่ในป่ารกชัฏอยู่ในป่าที่ไม่รู้ว่าทางข้างหน้าหรือข้างหลังซ้ายหรือขวาคือทางออก นะแล้วเดินไปข้างหน้าจะเจอภัยอันตรายอะไรนะจากสัตว์ร้าย นะครับหรือว่ามันมีต้นไม้พิษนะมีหนาม นะมีอะไรที่เป็นอันตรายกับชีวิต นะครับ เพราะนั้นเมื่อเราไม่รู้เกิดมาพร้อมกับความไม่รู้นี่แหละครับนะแล้วเรามุ่งความสำเร็จทางโลกบางคนก็จะมุ่งความสำเร็จทางธรรมด้วย แต่เนื่องจากว่าความไม่รู้นะไม่รู้ว่าตัวเองอยู่จุดไหนของป่านะตัวเองกำลังเดินไปถูกทางไหมที่ออกไปจากป่าความยุ่งยากลำบากปัญหาต่างๆนะที่รุมเร้า ตกกลางค่ำกลางคืนนะครับอาจจะมีภัยอันตรายจากสัตว์ร้าย นะครับนะหรือนะสิ่งที่เราก็ไม่ทราบนะว่าจะเจออะไรก็เหมือนชีวิตคนเราแหละครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีวิชานะหรือไม่มีสติปัญญา นะโอกาสที่เราจะตกเป็นเหยื่อ นะของความปรารถนาของความสำเร็จทางโลกต้องการความมีชื่อเสียงเงินทองทรัพย์สินเป็น somebody นะครับก็ทำให้เราหลงทางทำสิ่งที่ผิดพลาดต่อศีลธรรม เป็นลักษณะที่ว่าคิดว่าฉลาดทางโลกนะครับแต่โง่ทางธรรม อาจจะประสบความสำเร็จนะได้ลาภยศสักการะสรรเสริญมาในชาตินี้ แต่ต้องไปชดใช้วิบากกรรมในภพชาติหน้านะต้องไปกำเนิดอบายทนทุกข์ทรมานต่างๆหรือบางคนนะครับก็มองเห็นว่าถูกต้องฮะอันตรายในภพชาติต่อไปจึงแสวงหาทางธรรม นะมุ่งหาความสำเร็จทางธรรมจะเก็บเกี่ยวบุญกุศล แต่ดัน ไปเจอครูบาอาจารย์ที่สอนผิด ไปเจอคนชี้ทางที่สอนผิดเพราะตัวเองก็หลงอยู่ในป่าเหมือนกัน นะไปสอนคนให้ออกจากป่าแต่ตัวเองก็ยังหลงอยู่ในป่า นะเพราะฉะนั้นบางคนที่มุ่งความสำเร็จทางธรรมก็จะตกเป็นเหยื่อนะครับนะของคนที่ยังมีอวิชชาความไม่รู้อยู่ หลงอยู่ในป่าเหมือนกัน นะแต่ว่าคิดว่าตนเองนี่รู้ทางบอกทางนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรานะจะต้องระมัดระวังไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของความสำเร็จทางโลกและความสำเร็จทางธรรมนะที่เกิดจากกิเลสตัณหานะครับความอยากได้อยากมีอยากเป็นหรือความไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็นเนี่ย ก็คือการฝึกฝนภาวนาจิตตนเอง ค่อยๆปอกเปลือกออกนะด้วยสติปัญญาที่แท้จริง ตามที่ผมเล่าให้ฟังนะครับนะเริ่มแรกของการนะที่จะแสวงหาความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมเนี่ย นะต้องฟังคำจากพระพุทธเจ้านะครับสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ เราอาจจะเริ่มแรกนะครับฟังอ่านจากพระไตรปิฎกนะฟังคำสอนจากครูบาอาจารย์นะครับที่สอนถึงวิถีทางดำเนินชีวิตนะการหาทรัพย์นะการดำรงตนอยู่บนเส้นทางทานศีลสมาธิปัญญา นะอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องนะครับอยู่บนวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการ เริ่มแรกจากการฟังอ่านศึกษาเรียกว่าปริยัติธรรมนะครับ หลังจากนั้นนี่ต้องปฏิบัติ นะเริ่มน้อมนำพระธรรมคำสอนเนี่ยมาปฏิบัติ เช่นให้ทานนะทำบุญนะอาจจะไปวัดนะใส่บาตรถวายสังฆทาน นะครับสวดมนต์ไหว้พระ นะเริ่มที่จะนะครับย้อนเข้าดูจิตตนเอง นะเห็น ได้ยินได้กลิ่นรู้รสกายสัมผัสนึกคิดนะเริ่มพิจารณาเข้าหาจิตตนเอง นะเริ่มที่จะใช้วิถีทางสายกลางนะครับ นั่นก็คือว่า ทานศีลสมาธิปัญญานะครับเริ่มที่จะรักษาศีลห้าให้ดีให้มั่นคงมากขึ้นเรื่อยๆ เริ่มที่จะฝึกฝนสมาธิทำจิตให้สงบไม่ปล่อยให้จิตฟุ้งซ่าน นะเริ่มที่จะพิจารณาสังเกตสิ่งต่างๆที่เข้ามาสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจทางความนึกคิดนะครับ ค่อยๆปอกเปลือกออกด้วยสติปัญญาที่แท้จริง เพราะผมเคยบอกนะครับว่าที่พึ่งข้างนอกเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่พึ่งต่างๆแล้วแต่ยังไม่ใช่ที่พึ่งที่แท้จริงได้นะครับต้องน้อมเอาพระรัตนตรัย พระพุทธเจ้าคำสอนพระพุทธเจ้านะครับพระธรรมและก็พระอริยสงฆ์เข้ามาประดิษฐานในจิตใจตนเอง นะครับเราจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อนะครับของความสำเร็จทางโลก และเป็นเหยื่อของความที่ต้องการสำเร็จทางธรรม ที่เกิดจากกิเลสตัณหานะครับที่ผลักดันเราไปแล้วไปเชื่อคนง่าย นะโดยที่มันเกิดจากทั้งหมดของรากฐานก็คือเกิดจากความไม่รู้นั่นเอง อวิชชาหรือความไม่รู้เนี่ยมันเป็นตัวปิดบังความสำเร็จทางโลกที่แท้จริงและความสำเร็จทางธรรมที่แท้จริง นะครับ ทำให้เราหลงทางเหมือนอยู่ในป่า นะหลายคนก็ มีความหวังดีนะปรารถนาดีนะที่จะมีความสำเร็จทางโลกและความสำเร็จทางธรรมควบคู่กันไป แต่ว่ามันมีอวิชชาเป็นพื้นฐาน และคนที่ไม่รู้ก็คือไม่รู้แหละครับนะจึงเล่าสู่กันฟังนะครับ จึงต้องระมัดระวังนะครับที่จะตกเป็นเหยื่อนะครับของกิเลสตัณหานะเหยื่อที่ต้องการความสำเร็จทางโลกและความสำเร็จทางธรรม นะแต่มันมีตัวอวิชชาความไม่รู้ปกปิดอยู่ ต้องค่อยๆปอกเปลือกออกด้วยสติปัญญาตนเองนะครับเป็นสติปัญญาที่แท้จริงที่เกิดขึ้นในจิตใจตนเอง นะเมื่อความจริงเกิดปรากฏออกนะครับแล้วเราจะสามารถรู้ได้ว่านะครับความสำเร็จทางโลกและความสำเร็จทางธรรมที่แท้จริงเป็นอย่างไรก็เรียกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนได้นั่นเอง จึงเล่าสู่กันฟังนะครับนะให้ได้เป็นคตินะข้อเตือนใจ นะจะได้ไม่หลงทางไปนะครับสมัยนี้ฟังข้อมูลข่าวสารดูจากข่าว นะเห็นเหยื่อทั้ง ความสำเร็จทางโลกและเหยื่อทั้งความสำเร็จทางธรรม นะจึงเตือนให้ระมัดระวังกันนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าธรรมะสวัสดีครับ